เป็นว่า
เจ้าเอ๋ยบอกได้เลยแหละ
ไม่ต้องทำอะไรทำใจของตัวเองธรรมะก็คือการปรับตัวใจ
หากเจ้านั้นมีเด็กร่วมแหละครา
ให้ยอมรับกับความเป็นจริงว่ามันได้แค่นี้อยู่แค่นี้
ชีวิตหนาลำบากกันเหลือทน
ไม่มีใครช่วยเธอได้เพราะมันเป็นกรรมของเขา
ติดขัดยากจนด้วยนั่นเล่า
เข้าใจเปล่า
จิตใจก็เศร้าหมองด้วยนั่นหนา
ทำทำให้ดีแล้วก็พยายาม
ทำมาหากินไม่ขึ้นหรอกครา
เอาพระนิพพานเป็นที่ตั้ง อย่าไปเสียเวลากับเรื่องใครเลยครอบครัวครอบแคร์อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นของ
เดี๋ยวเจ็บป่วยหนาตามมาด้วยนั่นเอ๋ย
ชั่วคราว
ถ้ารู้แล้วเช่นนี้นั่นแหละหนอ
จบแล้วมันก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างไปแต่ว่าเราจะไปไหนเราก็จะไปวนเวียนอยู่
จะเฉลยสร้างบุญให้เด็กนี่แหละคราไปเกิดใหม่ไหมเล่าแล
กับสภาสถานะที่มันไม่ได้รุ่งเรือง
ทำไหมแม่ ทำ ทำเจ้าค่ะ
แล้วเอาไปพระนิพพานไป
เด็กของเจ้ากี่คนกันเล่าเอ่ย
ไปเป็นเทพเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์ดีกว่าเข้าใจไหม
เด็กสี่คนใช่ไหมนั่นแหละหนา
ตื่นได้แล้ว
แล้วกุมารของเจ้านั่นแหละครา
อย่าไปอยู่กับความฝันเลยมันมันหลอกตัวเองอะ
กุมารกี่คนคะกี่องค์
สี่
กุมารสี่เจ้าค่ะ
กุมารอีกสี่ใช่ไหมเอ่ย พร้อมจะเฉลยใช่ไหมหนา พร้อมจะให้พวกเขาไปเกิดใช่ไหมครา
ก็แล้วแต่เราต้องตัดใจไง ฮะ
เจ้าก็รู้ใช่ไหมหนาว่ากี่วันกันนั่นเอ่ย
ก็อดีตชาติเธอไปทำกับเขาไว้ไง
ก็ถามมันไงเล่า
เธอหลงว่าคนมันไม่ใช่มาเป็นรักกันนะ
ก็เป็นร้อยวันคือหกสิบบวกสี่สิบ
มันมาเพื่อจะล้างแค้นอย่างเดียว
คนละสิบห้าสี่คนก็หกสิบ
ต้องหาเงินให้มันใช้อย่างเดียวต้องทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอย่างเดียว
กุมารวันละองค์ละสิบสี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยวัน
ไม่มีว่ามันจะแบบว่ามาถนอมน้ำใจเหมือนเราเธอเป็นเด็ก
ได้ไหมคะ
ได้
ถนอมน้ำใจพ่อแม่เราไม่มี
พร้อมเริ่มเมื่อไหร่คะ
พร้อมเลยค่ะ
เริ่มเลยเจ้าค่ะ
เธออยากจะหายทุกข์เธอก็ต้องตัด
เขาบวชแล้วได้หกวันแล้วค่ะ
อย่าจะนัดพรุ่งนี้เนาะ
ว่าโอเค ฉันทำดีที่สุดแล้ว ตัวใครตัวมัน
ถ้าเช่นนั้นเจ้ารู้ไหมเล่าแล
เข้าใจเปล่า
ชายหรือหญิงกันแท้นั่นแหละ
เอาธรรมะดีกว่าเธอเชื่อฉัน
มีคนทักมาว่ามีเด็กอ่ะผู้หญิงคนผู้ชายคนเกาะอยู่อ่ะ
ปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติใจด้วยพัฒนาสติปัญญาด้วยนะ
ตามตลอดเลย สองเดือนสองสองเดือนสองคน
พอไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
แล้วอีกคนสี่เดือนอีกคนห้าเดือน
มันฝืนอยู่ได้ มันไม่รักเราก็ไปลองให้ตายมันก็ไม่รักเราอยู่ดีอยู่มันเธอเป็น
เด็กเอ๋ยพร้อมหรือเปล่าเล่า
เหมือนเธอไป ไปร้องให้วัวมันมารักเราเหมือนกัน
พวกเจ้าพร้อมเสนอตัวไหมหนา ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้เจ้านั่นแหละครับ
ถึงเปล่าป่ะ เหมือนเธอเสียเวลาแบบวัวมันคงรำคาญ
มาเสนอตัวเองหนานั่นแหละเอ๋ย
ร้องอะไรวะ ทำไมวัวไม่เห็นใจเรา
ครับ เข้าแถวเรียงเป็นแถวเป็นตับ
วัวมันเห็นใจอะไรเธอไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษา
พี่ชายพี่ชายคนโตเหรอคะ
อ่ะ
เธอก็ตัดใจ
ขอชื่อได้ไหมคะลูก
ตามนี้แหละเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ชื่อเหรอ
ค่ะ เอาชื่อก่อน
ก็เรียงแถวเป็นตับเลย
เราไปอยู่ภพภูมิที่ดีดีกว่าเขามาปฏิบัติเขามาชาตินี้โลกใบนี้เพื่อที่มาบำเพ็ญเพียร
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเลย
โอ
เข้าใจยัง
อ๋อ
เสีย้ดายน่าจะครบสิบไปเลยนะ
ตื่นฟื้นได้แล้วเธอ
นับง่ายเลยนะ
ได้เป็น
เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ผู้หญิง
เจ็บแขน
ผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิงมีแค่สองคน
ผู้หญิงสองคน
ตอนนั้นผู้ชายหมดเลย
เวลาเธอจะรักษาใครเนี่ยนะเธออย่า
ลูกดกนะแม่เนาะ
เธออย่าขาดสติเธอต้องมีสติอยู่กับนิ้วกับมือ
ลูกดก
ได้กุมารสี่
ดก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 
อะไรนะผีมันก็เกาะเธอไง
ก็เรียงหนึ่งสองหนึ่งถึงแปดอะค่ะ เดี๋ยวแม่ชีจะจดให้
วิญญาณเอ้ย
แล้วก็อยากให้คุณแม่จัดอาหารอะไรให้คะลูก
ไป
กินได้หมดเลยอ่ะแม่ข้าวเหนียวส้มตำก็ได้นะไก่ย่างอย่างเงี้ยนะ
ได้จ้ะ
กินข้าวต้มก็ได้กินโจ๊กข้าวไข่เจียวก็ได้ข้าวไข่เจียวหมูสับ
โอ้ย
แล้วก็เธอไปเปลี่ยน
ก็ได้
ไม่ทัน
อะไรเหรอ
พูดพูดค่อยๆช้า
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
เปลี่ยน
ช้า
โจ๊ก
ที่อยู่ด้วยเปลี่ยน
พูดช้าๆได้ไงเขาให้พูดเร็วๆเวลามีน้อย
เปลี่ยนเป้าหมายชีวิตดีกว่า
ๆเอาเอาข้าวต้ม
ต้องทำให้คุ้มค่า
ข้าวไข่เจียว
ข้าวเหนียว
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ผัดมาม่าก็ได้มาม่าก็
ผัดมา
ๆแล้วชีจดไม่ทัน
ชอบนะแม่นะ
ข้าวไข่เจียว
รสต้มยำเผ็ดเผ็ด
ก็แล้วแต่
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
แต่มันต้องมีเป้า
เอา
ผัด
หมาย
มาผัดใช่
มาม่า
ชัดเจนอ่ะเธออยู่
ไหมคะ
ผัดก็ได้ไม่
อร่อย
ถ้าเธอมีเทพเทวดาแล้ว
ผัดก็ได้
อ๋อโอเค
เเธอไปอยู่เมืองที่มันไม่มี
ไก่ย่าง
ผัดก็ได้ไม่ผัดก็ได้
บุญบารมีนะ
โอ้ยเห็น
เยลลี่
มันอยู่ไม่ได้
ไหม
ด้วยนะแม่นะ
เลย
อะไรนะ
เป๊ปซี่ด้วย
เยลลี่
เยลลี่
เยลลี่เยลลี่
เยลลี่อร่อย
อะไรนะ
เยลลี่เยลลี่
เยลลี่
อร่อยนะ
ได
เยล้ลี่
ไม่เธอก็ต้องประกาศตัวว่าเดี๋ยวฉันจะกราบน้ำเมื่อ
แป๊บซี่ก็ได้
เป๊ป
ไหร่เมื่อไหร่
ได้
ซี่
เธอก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราว
เป๊ปซี่ด้วย
เป๊ปซี่
ค่ะ
อร่อยเย็นเย็นน่ะ
ไม่งั้นเทวดาเขาก็รำคาญ
เนี่ยเออเออเยลลี่เย็นเย็น
ทวนอาหารนะคะข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
ซี่
เข้าใจป่ะ
ข้าวข้าวไข่เจียวโจ๊กผัดมาม่าต้มยำหรือไม่ก็มาม่าต้มยำ
เขาไปลงเธอก็ไม่ได้เพราะว่าคนที่นั่นเขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ภาษา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็
เขาได้แต่ป้องกันตัวนิดๆ
ครับ
เยลลี่กับเป๊ปซี่เป็นขนมกับน้ำ
หน่อยๆว่าเออฉันเป็นห่วงเธอ
ได้
แต่เธอก็ยังค้าคาอยู่ว่าเปลี่ยน
ได้ แล้วก็
พ่อแม่เขาลูกดก
ไม่ได้
หลายคนก็อยากจะบอกอย่างนี้หลายคนก็อยากจะบอกแบบเนี้ย
ข้าวเหนียวส้มตำไข่เจียว
อยู่กันอบอุ่นเลย
ไก่ย่างเยลลี่เป๊ปซี่โจ๊กมา
ตีกันมั่งนะแม่
แต่ได้ผมเล่น
ม่า
อบอุ่นนะที่ไหนแปะกันมั่งไปกันมั่ง
ได้ เสื้อผ้าเสื้อผ้าล่ะคะ
เชื่อบ้าเป็นชุดกีฬาเลยนะแม่นะแต่เป็นทีมเลยลูกบอลสามลูกน่ะ
ชุดกีชุด
ดูเลยนะ
กีฬาเอาทั้งหมดแปดชุดเลย
กีฬา
ครับ
แปดแปดคน
ลูกบอล
ฟุตบอลสองนะคะ
แต่กันระเนระนาดเลยนะแม่
เตะบอลนะลูกไม่ได้เตะกัน
ไปกันไปกันด้วย
ฟุตบอลสองสองลูกนะครับ
คงไม่มีหรอกมานั่งโหกันนะนะ
ฟุตบอลสาม
เตะกันเลยระเนระนาด
ชายชาติอาชาใน
ชุดกีฬาแปดชุด
หรือเปล่าไม่รู้นะ
ฟุตบอลสองลูกเนาะ
ฟุตบอลสาม
สาม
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 บอกสอนดูได้ไงอยู่กันตั้ง
นะ
ชุดกีฬาแปด
เยอะนะ
ยายยายจะลืมแล้วก็มีอะไรอย่าปล่อยสัตว์ไหมคะ
ชุด
ไปครับ ปล่อยปลาไหลเลยแม่ปลาตัว
อ่าฮะ
ปลาหมอปลาตัว
ร้อย
ค่ะ
พอแล้ว
สองอย่างเนาะ
ได้เอามันแบบข้าวหารเลยนะแม่นะ
สังฆทาน
เอาแบบข้าวหารเลยนะ
สังฆทานนะคะ สังฆทาน
สังฆทานปลาเลยแม่
พอแล้วนะคะแม่
ไปขายที่หน้าเขา เราใจใหญ่ลูกดกไง
แม่พยักหน้า โอเค อ่ะหมดเรื่อง
เธอไปเช้าจะทำอะไร
ของต้องจัดให้แล้ว
ครับ
อยากมีอะไรจะคุยกับแม่อีกไหมคะลูก
ปลูกต้นไม้เหรอ
ไม่มีแล้วแค่จะบอกแม่ว่าอย่าเข้ามาเยอะๆหิวจังเลย
หนึ่งช้อนชาน้ำกี่ลิตรนะ
อ๋อ
เราเชื่อมาเยอะๆอย่าใส่หนาวจังเลย
อย่าใส่มากนะ เข้าใจป่ะหมายความ
ค่ะ
แล้วก็อยากได้บุญเยอะๆอยากไปเกิดจังเลย
ว่า น้ำเยอะๆได้หนึ่งลิตรหนึ่งช้อนชาตามนี้
อ่าฮะอยู่ที่คุณแม่แล้วล่ะปฏิบัติเคร่งแค่ไหนลูกก็จะได้บุญเยอะเท่านั้น
ได้แม่ต้องตั้งใจปฏิบัตินะอย่าขี้เกียจนะ
ว่ามา
เหนื่อยก็ต้องสู้นะแม่นะเราสู้ไปด้วยกันหนูจะได้ไปเกิดหลวงตามอง
มาใกล้ เป็นอะไรจ๊ะ
หลวงตาเหลืองมอง
พูดมาใกล้หูไม่ดี
แม่โอเคไหมอะ
เธอเหรอ
แม่โอเคสิถ้าไม่โอเคก็มันไม่ต้องทำยังไงแล้วแม่มันต้องโอเคอย่างเดียวแล้ว
ด้วยเหตุอะไรจ๊ะตอนนั้น โดนคุณไสยเหรอ
รู้หรือเปล่า
แล้วร่างกายนี่
ตอนนั้นเป็นอะไรอาการอะไร
เอ่อ อันนี้ไม่ควรจะถาม
ร่างกาย
ร่างกายใครอะ
เดินไม่ได้
ร่างกายแม่แม่ไม่ห่วงร่างกาย
เอาแล้วแล้ว
แม่ต้อง
พวกหนู
แล้ว
ปฏิบัติก่อนแม่ต้องปฏิบัติก่อนอย่า
มั่งเหรอ ตายทั้งเป็นน่ะยังไม่เห็นพูดอะไรเลย
อย่าถามตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
แม่ดียังมีอาจมูกหายใจนะ
แม่ต้องเสวยกรรมบ้าง
พวกหนูไม่ได้ทันที่หายใจ
เจ็บตามข้อ
ใช่ใช่ต้องเห็นใจเขาก่อน
เลยอะ
เพิ่งมาเจ็บก็เจ็บมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ให้เริ่มปฏิบัติก่อน
แม่ไม่รักลูกเลย
แต่ว่าบางอย่างก็หายไปบางอย่างก็ยังค้างอยู่
ไม่หรอก
แล้ว
เนาะเดี๋ยวก็มาคอยรับบุญนะคะ
แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังมั่นใจว่ายังมีผีอยู่ในตัวป่ะ
ครับ แล้วไม่ได้ไปก็กลับสู่สภาพเดิมนะแม่แค่นั้นแหละ
ยังมั่นใจอยู่เหรอ
พอได้ไปแม่ก็ดีขึ้นแค่นั้นแม่ก็เลือกเอาแม่จะเอาแบบไม่กลับสู่สภาพเดิมหรือหนักกว่าเดิมหรือว่าดีขึ้น
เห็นมาทิ่มแทงเหรอ ตอนนั้นน่ะที่บอกว่าโดนคุณไสยเพราะเหตุผลอะไร
ดีขึ้นเนาะ
ครับก็แค่นั้นแหละมันจะได้
ค่ะ
น้องใครนะ
ขาดไปเลยแม่มันต้องมาฆ่ากันตายกันซ้ำซากอยู่หลายชาติแบบเนี้ย
น้องเขยมาเล่นงานเธอ อยากจะได้ทรัพย์เธอ
ถ้าดีขึ้นแล้วหลวงพ่อช่วยไหม
เธอก็เลยทรุดโทรมเลย
ไม่เป็นไรครับ
เดินไม่ได้เลยเหรอตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวหนูได้บุญจากแม่เดี๋ยวก็หาย
ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จะได้รู้
เดียมเหรอ
ว่ามันต้องทำตัวดีๆไม่ทำตัว
และและตอนนั้นน่ะกินได้นอนได้ป่ะ
แม่แม่ ไม่รู้ดอกเป็นมนุษย์อ่ะว่ามันจะโดนแบบไหนอ่ะเห็นไหมแม่เจ็บหน่อยเดียวแม่ก็ยัง
โดน
ทำไม
นี่เลยอ่ะแล้วพวก
เจ็บนะ
โดนโดนทหารตี
หนูอ่ะมึน
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวหลวงตาช่วยหลวงตาช่วยลูก
อืม หลวงตาเหรอ
ค่ะ
โชคดีจังเลยหลวงตา
ใครไปทำเธอ
ทหาร
แล้วเธอไปทำอะไรเธอไปต่อสู้เขาเหรอ
น้องหนูเยอะมีตั้งแปดคนแล้วน้องมา
ไม่แล้วแล้วแล้วไปเป็นการต่อสู้อะไรกันมาตอนนั้น
ดาวครับคือท่านน่ะมาบอกให้เตรียมตัวทำแบบไหนแบบไหนทีนี้น้องหนูมีตั้งแปดคนมันมีคนสองคนมาคุยกันมันดื้อไม่ตั้งใจฟังท่านเลยเอากระบองฟาด
ท่านกระบองยักษ์
หนูไม่ได้โกรธหนูเต็มใจเพราะพวกหนูดื้อเอง
อ่าแล้วจะตอนมาเลยเจ็บใช่ไหม
ครับมันเจ็บตรงเนี้ยบนใต้อกทางเนี้ย
แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็คงให้ไปรู้ว่า
เข็ดเลยเข็ดเลยไหมเข็ดเลยไหมครั้งเดียว
แค่ที่หดตน หลวงตา ครับหนูไม่อยากรบกวนแต่แม่เขาอยากให้มาหาหลวง
อ่าปู่ทั้งหลายที่เอาตะบองฟาดพิษภัยยังอยู่ขอให้เมตตายกโทษถอนพิษถอนภัยถอนพลังออกด้วยเขาเป็นไม้ตะบองศักดิ์สิทธิ์นะฟาดแล้วเจ็บทั้ง ทั้งกายและใจเจ็บไปทุกภพทุกชาติเลยพิกลพิการเลยนี่ เขาถือว่าไปทำผิดกติกาเขาต้องรักษากฎกติกาไม่งั้นวิญญาณมันสเปะสปะ วิญญาณพอไม่โดนก็รู้ว่าเอ้ยไม่มีใครทำเราได้เหมือนกับเด็กนักเรียน กระโดดโลดเต้นในห้องครูสั่งเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อพูดยังไงก็ไม่ฟังเข็ดแล้วยัง
ได้ไหมเสร็จแล้วหลวงตา
ดีมาก
เสร็จแล้วกลัวแล้วด้วย
เอาถึงว่ามีไม้เรียวไว้ไงทำให้คนเป็นคนดี
อ่ะ หนูก็รู้ว่าหนูทำผิดแต่น้องมันคุยไงหลวงตาหนูทำไม่ดีเหรอแบบเนี้ยปกป้องน้องอ่ะ
ใช่ ใคร ไม่ดีปกป้องคนเลวได้ไงให้มันโดนตีเลยสมน้ำหน้ามันด้วย ผู้ใหญ่เขาพูดแล้วไม่ฟัง
อื
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขาสั่งแล้วก็ต้องเชื่อเขาฟังเข้ามาอยู่ในกฎในกติกาอยู่ในองค์กรเขาแล้วจะมา ฝ่าด่านจะมาแย่แหกกฎจะมาเบ่งจะมาขัดขวางจะมาแบบ อวดดีอวดเด่นเขาก็ฟาดเอาเด็อย่าถ้าไม่อยากจะเจ็บปวดก็อย่าไปอยู่ในองค์กรเขาเลยแต่ถ้าอยู่ในองค์กรแล้วต้องเชื่อฟังกฎกติกาเขา
ครับ
เขาได้ควบคุมคนได้เยอะไง
ครับ
ต่างคนต่างเบี้ยวแล้วมันจะไปอยู่ได้ไงทหารเนี่ยนะ ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมเข้าแถวไอ้นั่นก็เดินซ้ายนี่ก็เดินขวาแล้วจะไปรบกับใครได้เขานิดเดียวต้องเข้ากันหมดต้องยืนเรียงกันหมดต้องพร้อมหมดไม่มีการขยับตัวทั้งสิ้น
น่ากลัวจัง
ระเบียบไง
ครับ
ทหารเขาไม่ได้ไง
เพราะหนูเป็นเด็กนะหลวงตา
เด็กไม่สนใจล่ะต้องฝึกตั้งแต่เด็ก
เหรอ เด็กก็ไม่สนใจเลยเหรอ
ใช่ก็อยู่ในกฎกติกาแล้ว ถือว่าทุกคน ต้องทำเหมือนกันหมดเดี๋ยวก็อ้างได้เด็กฉันเกินแก่แล้วฉันเด็ก มันก็เละเด้แล้วจะเป็นเด็กดีแล้วเชื่อฟังแล้วนั่น ก็ได้
สาธุค่ะหลวงตา
ได้
หลวงตาครับ
เข็ดเข็ดเลยไหมกระบองเดียว
เข็ดแล้วหลวงตากลัวเลยอ่ะ
ดีมาก
ล่ำลาได้แล้วเนาะหมดแล้ว
หลวงตาเจ็บมากเจ็บตรงไหน
ได้แล้วครับไม่มีอะไรแล้วหนูไปแล้ว
โอเค ว่า สบายตัว
หมดแล้ว
เจ็บตรงไหนตรง
แล้วเนาะ
นะ
นี้เหรอ
จ้ะ
สบายแล้วไม่มีอะไรพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนรอบสอง
เดี๋ยวจัดให้ โอเค
มาเอาผีมาเลย
เสร็จแล้วเราดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะงั้น
วิญญาณมาเลย
นะมนุษย์ดวงวิญญาณ
สาธุ
ผีด้วยมาทั้งหมดเลย
เป็นบทเรียนค่ะ
เจอแล้วดีนะมีหลวงตาทำให้
สร้างเวรสร้างกรรม
ไม่งั้นโดนนอนระทมไปหลายวันนะ
ออกจากร่างนี้ได้แล้ว
ข้ามภพข้ามชาติเลย
ดูแลตัวเองนะแม่
มีดนี้ทิ่ม
จ้ะ
ตั้งใจทำนะครับ
แทงเข้าไปในหัวเลยอย่าดื้อ
ถ้าแม่ไม่ตั้งใจทำไปไม่ได้กันทั้งหมดเลยทีเนี้ยหนักด้วยกันเลยนะแม่นะ
เดี๋ยวโดนกระบองจิกอย่าด้านอย่าฝืน อย่าหลบอย่าเลี่ยงไปไม่ได้หรอกมาหมอผีมาด้วยเลย
ส่งหนูไปเกิดชาตินี้เถอะนะ
เอาผัวมาเลย
ค่ะ แม่
มีกรรมต่อกันนะ